สวัสดีครับวันนี้ผมร้านนิวมอเตอร์มานำเสนอนะครับ เป็น PCX ปี 2017 นะครับ ส้มดำนะครับผม เครื่องเดิมนะครับคันนี้ มีแต่งก็ มีของแต่งมาบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับ นี่ครับผมส้มดำเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ตัวนี้ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับทะเบียนชลบุรีนะครับ ส่วนตัวรถก็มีแต่งแฮนด์มานะครับ เป็นไทเทเนียมนะครับ สีนะครับ แล้วก็จะเป็น คิ้วกรอบเรือนไมล์กับครอบคิ้วหน้าเป็นคาร์บอนนะครับ เคลือบคาร์บอนแท้มานะครับ เป็นเหมือนทำหุ้มอะครับ ตัวรถก็มีเบาะปาดนะครับ เบาะของยี่ห้ออะไรดูเอาเองนะครับ ก็ไปใส่ล้อก็หล่อเลยนะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ ใช้เงินออกรถ 3,500 บาทนะครับ ไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ ออกรถได้ทุกจังหวัดนะครับ ขอไม่ติดแบ็คลิสต์เรื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือรถยนต์นะครับ